สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนัทอีกเช่นเคยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนรู้ในหน่วยฤดูร้อนนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะคุณครูนัทก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ นั่นก็คือเพลง สวัสดีฤดูร้อนนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อนเลยค่ะ ไปเลย
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็ได้ฟังเพลงสวัสดีฤดูร้อนไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ สวัสดีฤดูร้อน สวัสดีลมแรง สวัสดีตะวันส่องแสงกระรอกน้อยดีใจ ร่าเริงสดใส กัดกินผลไม้ มะม่วงมะละกอฝรั่งอร่อยจังถูกใจ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้เต้นเพลงสวัสดีฤดูร้อนจบกันไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกกันไหมเอ่ย ในเนื้อหาของเพลงนะคะ ก็ได้กล่าวถึงการทักทายสวัสดีนั่นเองค่ะ และในฤดูร้อนของเรานะคะ ก็จะมีอากาศที่ร้อนนั่นเองค่ะ เพราะว่าพระอาทิตย์นะคะ ได้ส่องแสงนะคะ มาหาตัวเรานั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ร้อนนั่นเองค่ะเด็กๆ และรวมไปถึงกระรอกน้อยได้มาทักทายเด็กๆกันด้วยค่ะ และในกิจกรรมเคลื่อนไหวนี้นะคะ คุณครูนัทนะคะ ขอมอบหมายให้เด็กๆนะคะ ถ่ายคลิปวิดีโอ ขณะที่เด็กๆนะคะ ได้ทำกิจกรรมนะคะ การเคลื่อนไหวขยับร่างกายนะคะ ส่งกลับมาให้คุณครูนัทและก็ให้คุณครูคนอื่นได้ชื่นชมกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูนัทต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย